ข่าวแจกน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น บำเพ็ญฐานงานอุทยานบุญนิยม และประชาสัมพันธ์ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2566 พรรคสัมมาธิปไตยร่วมกับสถาบันบุญนิยม และมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมแจกน้ำสมุนไพรปรับสมดุลฤทธิ์เย็น ประชาสัมพันธ์ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม และบำเพ็ญฐานงานอุทยานบุญนิยม จิตอาสาและนักเรียนวิชชารามประมาณ 20 ท่าน มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่น แจกน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น ดื่มดับกระหาย คลายร้อน ถอนพิษร้อนในร่างกาย พร้อมกับประชาสัมพันธ์ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 4 ถึง 8 มกราคม 2567 ณ ชุมชนราชธานีอโศก ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และบำเพ็ญช่วยฐานงานต่างๆ ของอุทยานบุญนิยม เช่น ฐานล้างภาชนะใหญ่หลังครัวปิด ช่วยกันทำความสะอาด 5 ส ในบริเวณครัว ส่วนของการทำอาหาร ซึ่งวันที่ 24 ธันวาคม 2566 จะเป็นวันสุดท้ายที่อุทยานบุญนิยมจะเปิดให้บริการในปีนี้ ส่วนของพี่น้องชาวอโศกได้จัดสรรเวลางานวบบ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 26 ถึง 28 ธันวาคม 2566 รวมทั้งเตรียมงานตลาดอริยะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ถึง 1 มกราคม 2567 ณ ชุมชนราชธานีอโศก โดยอุทยานบุญนิยมจะเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ 5 มกราคม 2567